และก็ได้ถามผู้เลี้ยงพี่เลี้ยงด้วยว่าน้องคนใหม่นี่พูดไทยได้ไหม นี่นี่จำเองไม่ได้แต่ผู้อื่นมาเล่าให้ฟัง แล้วก็พยายามจะช่วยเลี้ยงน้องคนนี้อย่างมาก จน พี่เลี้ยงรู้สึกว่ารำคาญเวลาจะอาบน้ำหรือป้อนข้าวก็ต้องให้ข้าพเจ้าไปอยู่สักข้างนอก อันนี้ก็ ก็จำเองไม่ได้แต่ก็ คนอื่นเล่าให้ฟัง
พี่ค่ะเป็นพระกรุณาพี่ค่ะในตอนต้นได้รับสั่งเล่าว่ามีจุดเด่นในหนังสือนี้อยู่หลายจุดที่จริงข้าพเจ้าควรรับพระอาญาเพราะได้รับสั่งแล้วว่ารายละเอียดอยู่ในหนังสือน่าจะไปซื้อหาอ่านเองได้แต่ในขณะนี้ได้รับพระราชทานความรู้จากพระโอษฐ์เห็นจะเป็นสิริมงคลแก่รายการและประชาชนทั่วไป ในตอนต้นได้รับสั่งเล่าถึงชื่อ และ พระราชสกุลว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ทรงค้นพบขอพระทานความรู้พี่ค่ะ
ก็ ราชสกุลนี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ พระราชทานทุก ส่วนหนึ่ง ตอนนั้นท่านได้คิด มีพระราชดำริว่าทุกคนจะควรจะมีนามสกุลนั้นก็พระราชทานผู้ที่ขอ ข้าราชสำนักหรือเจ้านายก็มีมาขอเจ้านายโดยมากไม่ไม่ขอพระราชทานจะพระราชทานเองข้าราชสำนักจะมาขอนี่มีผู้มาขอท่านมากมายจนจน ไม่ทรง มีเวลาที่จะพระราชทาน ราชสกุลทั่วไปก็พระราชทานได้ถึงเจ้านายรัชกาลที่สี่ส่วน เจ้านายรัชกาลที่ห้าคือ น้องของท่านเองเนี่ยท่านก็ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะพระราชทาน ดังนั้นถึงหม่อมพ่อก็ยังไม่มี ราชสกุลตอนที่พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวยัง มีพระชนชีพอยู่ เวลานั้น <coughs> ก็ใช้ พระนามว่าที่ได้รับตั้งแต่ ประสูติมาว่า เจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดชกรมขุนสงขลานครินทร์ ส่วนแม่นั้นก็จะใช้ว่าหม่อมสังวาน ในโดยมากก็จะใช้กันว่าใน กรมขุนสงขลานครินทร์แต่เมื่ออยู่ที่ สหรัฐอเมริกานี้ท่านอยู่เป็น Incognito คือไม่ไม่ไม่ใช้เป็นคนธรรมดาไม่ใช้พยศ ทรงใช้ว่า มิสเตอร์ หรือนายมหิดลสงขลา ท่านใช้ บรรดาศักดิ์อิสริยศของท่านเป็นเป็นนามสกุลและพระนามก็เป็นพระนามท่านก็ชื่อว่ามิสเตอร์มหิดลสงขลา แม่จึงใช้มิสซิสสงขลาแล้วเราก็เวลาไปโรงเรียนหรือที่ไหนก็เรียกว่าใช้นามสกุลว่าสงขลาเพราะเวลานั้นมหิดลไม่ได้เป็น นามสกุล
พะยะค่ะ
เมื่อถึง รัชกาลที่ เจ็ด แล้วท่านก็ทรงมีเวลาขึ้นเพราะ ราชสกุลชั้นอื่นก็ได้รับ ราชสกุลไปแล้วเหลือแต่ของรัชกาลที่ห้าก็เลยพระราชทานไปในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คือปีที่ ทูหม่อมพ่อสิ้นพระชนม์ได้รับพระราชทาน ราชสกุลนี่ เพียงสามเดือนก่อนสิ้นพระชนม์ต่อมาเราก็ต้องใช้ มหิดลเป็นนามสกุลต่อมา ทีหลังแม่ก็กลายเป็นหม่อมหม่อมสังวาลมหิดลณอยุธยา
พะยะค่ะ
และพวกเราก็ เราไม่เราเป็นพระองค์เจ้าก็ไม่ได้ใช้นามสกุลอีกแต่เมื่อไปเมืองนอกอีกไปที่สวิตเซอร์แลนด์นั้นก็อยู่เป็นอินคอกนิโตเหมือนกันเป็นคนธรรมดาเหมือนกันก็จะใช้นามสกุลมหิดล แต่ไม่ใช้ สงขลาไปแล้ว
พะยะค่ะเป็นพระกรุณาพะยะค่ะ พระนามใต้ฝ่าพระบาทก็ดีพระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดก็ดีและพระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันก็ดีใครเป็นผู้ตั้งพะยะค่ะ
ของ รัชกาลที่แปดและของฉัน รัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่เป็นผู้พระราชทาน แต่ ของ รัชกาลปัจจุบันนั้น ตอนนั้นประสูติ เป็นรัชกาลที่เจ็ดแล้ว และรัชกาลที่เจ็ดได้ เป็นแล้ว สองปีจะซ้ำไปอยู่ในรัชกาลที่เจ็ดแล้วสองปี แต่พอถึงปีที่ประสูตินั้นพอดีสองสามเดือนสองเดือนก่อน ที่จะประสูตินั้นได้มี ประกาศว่า เจ้านายที่ เป็นลูกของ เจ้าฟ้าที่มีหม่อมเป็นคนธรรมดา แล้วก็เจ้าฟ้านั่นจะต้องเป็น พระโอรสของ พระมารดาต้องเป็นสมเด็จอีกนั้นจะเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า คือทุกพระองค์ที่เป็นลูกของเจ้าฟ้าที่พระมารดาเป็นสมเด็จจะเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า เอ่อเวลานั้นมีอยู่ เก้าหม่อมเจ้าเก้าองค์ ก็หม่อมเจ้าเก้าองค์นี้ก็ได้ยกเป็นพระ วรวงศ์เธอพระองค์เจ้าก็นี้ นอกจากนั้นได้ระบุไว้ด้วยว่า ผู้ที่จะเกิดภายหลังก็ได้เป็นพระองค์เจ้าทันทีนี่ก็เป็นกรณีของรัชกาลที่เก้า แต่ถ้าเป็นของเจ้าฟ้ากับ คนธรรมดา อื่นท่านไม่ได้ระบุไว้ดังนั้นก็ เป็นหม่อมเจ้าอยู่อย่างเดิม
พี่ครับ ทรงหมายความว่าตั้งแต่เมื่อ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ในปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันได้มีพระราชสมภพนั้น ทั้งสามพระองค์ได้เป็นพระองค์เจ้าทั้งหมดแล้ว
ใช่
สองพระองค์แรกนั้นได้สถาปนาหรือยกขึ้นมาจากหม่อมเจ้า ส่วน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนั้นได้ประสูติเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามาตั้งแต่ต้นพระยาค่ะเป็นพระกรุณาพระยาค่ะ
ถูกต้อง